ก็สวัสดีชาวสวนยางพารานะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kanyanat fkk ค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องน้ำหมักนะคะ รูปที่เห็นคือสามมีดตอนยังไม่ฉีดนะคะ รูปถัดมาก็คือ อันนี้น่าจะฉีดแล้วประมาณหกมีดค่ะ อันนี้สามมีดตอนฉีดแล้วค่ะ เวลาฉีดนะคะ เราก็จะฉีดลงดินอาทิตย์ละหนึ่งครั้งตอนที่เราพักนะคะ อันนี้สี่มีดค่ะ เราจะฉีดตอนกลางคืน หรือว่าตอนที่มีอากาศเย็นๆนะคะ ต้นก็จะชื้นๆหน่อย มันถึงจะได้ผลนะคะ อันนี้คือหกมีดค่ะ ผลลัพธ์ของน้ำหมักมหัศจรรย์ครูชะเอ